ครับขออนุญาตนำเสนอ Mazda Hunter ปี สามเจ็ด นะครับดูสภาพภายนอก สีเทานะครับสีเทาเทาเทาออกเขียวๆสภาพภายนอก สภาพภายนอกครับ แม็กอีซูซุแม็ก แม็กเชฟโรเลตแม็กสวยหกรู ภายนอกท้าย ครับมีรอยตรงนี้นิดหนึ่ง ภายนอก ครับสภาพภายใน ซื้อรถแถมเครื่องเสียงมีจอทีวีด้วย ภายใน เดียมเพดานกระจกกระจกครบหมด นะครับประตูซ้ายประตูขวา ครับ ภายใน ครับดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องอ่า สตาร์ทด้วย อ่าติดง่าย เบรกมือดีพร้อมหมด สัญญาณสัญญาณ อ่า ซ้ายขวา ไฟขอทาง ห้องเครื่องภายใน power ติดตั้งลงเล่มเรียบร้อย น้ำ แอร์เย็นความร้อนปกติ ช่วงล่างโอเค ช่วงล่างหายห่วง เหยียบมาเป็นร้อยยี่สิบเมื่อวานนี้นะครับอ่าได้เลย สภาพภายนอก ผ้ากันความร้อนพัก